I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. Out.
สวัสดีครับบิวอีซูออโต้เซ็นเตอร์นะครับ และนี่อีกหนึ่งผลลัพธ์ของการบริการที่ดี เดี๋ยวเราไปดูกันผลลัพธ์คืออะไรครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสเปคแบบ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ แต่งและจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้า request แบบไหนเราจัดให้แบบนั้นนะครับ เราไปเจอเจ้าของตัวจริงกันครับ บังนี่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ บังคือลูกค้าแนะนำ
ครับ
ไปเจอหลายที่แล้วเขาบอกแนะนำมาดีดีดีแต่ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่มาเจอบิวเป็นไง
โอเคครับ
ยอดไหม
ยอดครับ
ทำ request แบบไหนได้อย่างนั้น
ได้ครับ
ครับผม เป็นไงเรื่องการบริการจัดไฟแนนซ์วันเดียว
ดีเยี่ยมครับ วันเดียวผ่านเลยครับ
ดีเยี่ยมเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้ามีคันคันต่อไป แนะนำบิว
ต้องมาที่นี่ครับ
ต้องมาที่นี่นะครับ
ครับ
เหตุผลหลักเลยก็คือซื้อนอกจากซื้อรถง่าย
ใช่
บิวก็บริการที่ดี
ดีครับ
ให้เครดิตหน่อยครับ ถ้าลูกค้าอยากได้รถ
แนะนำพี่บิว
แนะนำพี่บิว โอ้โหขอบคุณมาก อันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเรามีลูกค้าใหม่ ๆ มาให้ดูกัน รถสวยๆ ที่เราแต่งจากโชว์รูมนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เยี่ยมมากครับ
Yeah. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with yeah. No one yeah. But me, yeah, baby. Uh, now don't be trying to come around my girl acting like Mister Friendly and steal the spotlight like Mister Bentley. I spotted her like Spud McKenzie, and for them fake boobies, I paid them Benjis. Get your own. I got Paris, he got Nicky, he tried to get him a clone. He said, yeah, you know you got extra hoes and everything you do is extra.